อ่าสวัสดีครับนะครับ นะครับวันนี้ มาปักเบ็ดนะครับ นะ อ่า ดูบรรยากาศนะครับ ริมคลองริมห้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่มีงานคอนเสิร์ตก็อยู่แบบบ้านๆหากินแบบบ้านๆนะครับนะฮะ ระลอกใหม่นะครับโควิดโควิดนะครับสายพันธุ์ใหม่นะครับ อยู่กันแบบง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้มาปักเบ็ดกับเป็นเหยื่อลูกปูนะครับนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู นะฮะ เกี่ยวไว้นะครับ เกี่ยวไม่ต้องลึกนะครับ ให้ลูกปูมัน ตะกายตะกายน้ำอยู่นะครับ ถ้ากินมันจะเป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อน หาปลาช่อนวันนี้นะครับ เกี่ยวไว้ เดี๋ยวมารอดู พรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าครับ นะ อันนี้เป็นลูกปูนะครับ อันนี้เกี่ยวเกี่ยวไว้สักสองคันนะครับ วันนี้ติดธุระแล้วก็มาค่ำด้วยนะครับ อยู่ในป่าเลยนะครับ โอ้ลกลก ครับเกี่ยวไว้นะครับคืนนี้เดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้นะครับ ช่วงนี้หาปลาก่อนนะครับ อ่าบรรยากาศ อันนี้ตะ เนี่ยนะครับ คันเบ็ดอีกคันหนึ่งนะครับ ลูกปูก็ตะกายตะกายอยู่ จะเป็นปลาช่อนนะครับถ้ากินเป็นปลาช่อน ครับ เป็นหนองเป็นบึงไม่ใหญ่นะครับ ปักไว้สองคัน นะ โอเคครับเดี๋ยวมารอลุ้นพรุ่งนี้นะครับ